คลิปนี้มาดูเฉลย พรีเทสของจุฬาภรณ์ อี พี ที่สามนะครับปีหกหกครับ ตอนที่สองนี่ข้อละสองคะแนนนะครับ <coughs> ตารางจัตุรัสจัตุรัสคือมันเท่ากันทุกตารางอะนะ กว้างยาวเท่ากัน ผลบวกเท่ากันคือห้าคูณห้า ขนาดมันห้าคูณห้า มีรูปจำนวนบรรจุ อยู่ ในผลบวกแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงมุมมีค่าเท่ากัน keyword ที่ ให้เราทำข้อสอบข้อนี้ได้คือผลบวกของแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงมุมมีค่าเท่ากัน นะแต่อาจจะมีบางจำนวนในตารางซ้ำกันได้อนุญาตไม่เป็นไร โจทย์ให้หา ให้หา หาอันนี้ x บวก y บวก y ลบ z เมื่อ x y z เป็นจำนวนเต็ม <coughs> ให้หา x บวก y ลบ z เราก็มาดูว่า x y z มันคืออะไร เขาบอกว่าในแนวตั้งแนวนอนและแนวทะแยงมีค่าเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราเห็นในแนวทะแยงไหมมันมีข้อมูลครบทุกอันเลย เราก็มารวมกัน ผลรวม ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบสอง บวก สิบเจ็ด บวก สิบสอง บวก เก้า มันเท่ากับ แปดสิบสาม อ๋อ ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าแนวตั้งแนวทะแยงแนวอะไร แนวนอนอะไรเนี่ยมันจะรวมผลรวม ตัวเลขมันเท่ากับ แปดสิบสาม เราก็ดูตัวนี้ ตัวนี้มันว่างอยู่ใช่ไหม เนี่ย ตัวนี้ว่างอยู่ เราก็ดูว่าเฮ้ย หาตัวว่างเนี่ย สี่บวกยี่สิบสี่ บวกยี่สิบสอง บวกสิบสอง มันเท่ากับเท่าไหร่ สี่บวกยี่สิบสี่เป็นยี่สิบแปดบวก สิบสองเป็นสี่สิบเป็นหกสิบสอง ทวนหน่อยนะ ยี่สิบแปดบวกสิบสองเป็นสี่สิบหกสิบสองเพราะฉะนั้นตัวว่างเนี่ยตัวนี้ตัวว่างตรงนี้ก็เท่ากับ แปดสิบสามลบหกสิบสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดอ่าตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนะ อ้าวได้ละ ไอ้ตัวว่างตัวเนี้ย เท่ากับเท่าไหร่ ก็สิบสี่บวกสิบเจ็ดบวก ยี่สิบบวกยี่สิบสี่ ยี่สิบบวกยี่สิบสี่เป็นสี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดบวกสี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ไอ้ตัวว่างตรงนี้มันก็เท่ากับ แปดสิบสามลบเจ็ดสิบห้า เท่ากับแปดอันนี้เท่ากับแปดเนาะ เรามาหาค่า y สี่บวกแปดบวกสามสิบเก้าบวกเก้า สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สามสิบเก้าบวกเก้าเป็นสี่สิบแปด สิบสองบวกสี่สิบแปดเป็นหกสิบ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว y เนี่ยค่า y ก็คือ แปดสิบสามลบหกสิบ เท่ากับยี่สิบสามครับ y ตรงนี้คือยี่สิบสาม สีสันหน่อย ได้ยี่สิบสามละ มาดูค่า z หาค่า z ก็เท่ากับ ห้าบวกยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่บวกสิบสอง มันเท่ากับ ยี่สิบหกบวก ยี่สิบหกเท่ากับห้าสิบสอง z เท่ากับแปดสิบสามลบห้าสิบสองมันเท่ากับ หนึ่ง สามสิบเอ็ด z ตัวเนี้ย เท่ากับสามสิบเอ็ด อ่า มาดูค่า x หาค่า x ยี่สิบห้าบวกสิบสองบวกยี่สิบสี่ บวกสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบเจ็ด บวกสามสิบเจ็ด เท่ากับเจ็ดสิบสี่ x ก็เท่ากับแปดสิบสามลบ เจ็ดสิบสี่เท่ากับเก้า จะได้หา x บวก y ลบ z ก็เท่ากับ เก้าบวก ยี่สิบสาม ลบ สามสิบเอ็ด เท่ากับ สามสิบสองลบสามสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งข้อนี้ตอบหนึ่งครับอืม ตอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับค่อยๆทำไป ข้อละสองคะแนนครับ ข้อสิบสองเนี่ย ก็ถามเรื่อง เรื่องหอระมอเหลือเศษเรื่องคอรนอเหลือเศษพวกนี้ครับ เขาบอกว่า x และ y เป็นจำนวนที่มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ x เป็นแทนจำนวนนับที่มีค่ามากที่สุดเมื่อนำมาหารสามสิบสี่และเจ็ดสิบหกแล้วเหลือเศษสี่ อืม ความหมายของ x x คือหรมครับ หรมเหลือเศษ ของสามสิบสี่กับเจ็ดสิบหกครับ นะ มาดู y คืออะไร จำนวนนับที่มีค่าน้อยที่สุดที่หารด้วยสี่ ห้า หกและเก้าแล้วเหลือเศษสาม y คือคอรนอเหลือเศษครับ โจทย์ให้หา สี่สิบ x ลบ y เราต้องรู้ว่า x y คืออะไร มาดูหาค่า x x คือหรมเหลือเศษแล้วก็เอาเศษลบก่อนนะครับแล้วก็ไปหาหรมนำเศษไปลบก่อน สามสิบสี่ลบสี่ก็คือสามสิบ เจ็ดสิบหกลบสี่คือเจ็ดสิบสองแล้วหาหรมเลยครับ สอง สิบห้า สามสิบหก สาม ห้า สิบห้า สามสิบสอง สามสิบหก หรมเท่ากับสองคูณสามเท่ากับหกเพราะฉะนั้น x x เท่ากับหกครับ มาดูหา y การหาคอรนอเหลือเศษ หาคอรนอก่อนแล้วนำเศษไปบวกครับ ก่อนแล้วบวกด้วยเศษครับ คอรนอของสี่ของห้าของหกของเก้า หารอย่างน้อยสองตัวเนาะ สอง สอง สี่ ห้าไม่ได้ชักลงมาสอง สาม หก เก้าหารไม่ได้ชักลงมา สองชักลงมาห้าชักลงมาสาม หนึ่ง สาม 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 เก้าโอเคได้แล้ว คอรนอคือสองคูณสาม คูณสองคูณห้าคูณหนึ่งคูณสาม หก คูณสิบ คูณสาม เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย y เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับ โจทย์ให้หาค่าสี่สิบ x ลบ y สี่สิบ x ลบ y ก็เท่ากับ สี่สิบ คูณหกลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ หกสิบครับ ตอบนะครับคนนี้ตอบหกสิบครับ คนนี้เขาวัดเราเรื่องการหา คอรนอหรมเหลือเศษครับอืม โอเคนะครับ สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบลบหนึ่งร้อยแปดสิบโอเค ข้อสิบสามเนี่ย อืมโจทย์โจทย์ยังไม่ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวจะเคลียร์โจทย์แป๊บหนึ่งมันเป็นตัวเลขข้อไปอยู่ตรงนี้ เขาให้เอาไอ้ ไอ้ตารางสี่ช่องอย่างเงี้ยที่วางติดกันอย่างเงี้ยมาครอบ เนี่ยอย่างมาครอบตัวเนี้ยมันผลลัพธ์เท่ากับหกสิบห้า นะไอ้จำนวนมันเรียงเป็นแถวเจ็ดตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเรียงมาไล่ๆอย่างเงี้ยตามแบบรูปตามอย่างเงี้ย แล้วเอาตารางอะไรสักอย่างมาครอบปุ๊บผลรวมมันเท่ากับหกสิบห้า ก็บอกว่าถ้า A B C D เป็นจำนวนที่อยู่ในเบื้องต้นเนี่ย นะเป็นจำนวนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเอาไอ้ตารางที่ว่าลักษณะแพทเทิร์นแบบนี้ไปครอบปุ๊บมันผลรวมได้สองพัน สองพันกับยี่สิบห้าจงหาค่า c เนี่ยตารางเป็นยังไงครับเนี่ย A B C D อ่ะโจทย์ให้หาค่า c ก็มาดูกันครับ จะคิดแบบ ใครแม่นสมการคิดแบบสมการก็ได้ใครจะไม่แม่นสมการคิดแบบสุ่มก็ได้อ่ะมาดูแบบสมการก่อน ให้ตรงนี้เป็น y เนี่ย ให้อ่ะตัวนี้เป็น c อ่ะตัวนี้เป็น c อ่ะ ตัวนี้เป็น c เราจะหาค่า c นะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ครอบไปเนี่ยไอ้ตัวบนเนี่ย ไอ้ตัวบนเนี่ยคือ c ลบเจ็ด ตัว a นะครับ c ลบเจ็ด ทันนะเพราะว่าสิบแปดลบสิบเอ็ดเหลือเจ็ดถูกไหม ไอ้ตัว b เนี่ย มันเท่ากับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเดี๋ยวจะตกขอบละ ไอ้ตัว a เนี่ย มันเท่ากับ c ลบเจ็ด ตัว b เท่ากับเห็นไหมตัว c c คือสิบแปดตัวนี้จะสี่สิบแปดนี่คือสิบเจ็ด เท่ากับ c ลบหนึ่ง ตัว d dog เนี่ยมันเท่ากับเห็นไหมนี่ c เป็นสิบแปดนี่เป็นสิบเก้า เท่ากับ c บวกหนึ่ง อันนี้เท่ากับ c ทั้งหมดทั้งมวลมันคือ c บวก c ลบเจ็ดบวก c ลบหนึ่งบวก c บวกหนึ่งมันเท่ากับ สองพันยี่สิบห้า c บวก c บวก c บวก c เป็น สี่ c บวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งหายไป สี่ c ลบเจ็ดเท่ากับ สองพันยี่สิบห้า สี่ c ก็เท่ากับ สองพัน ยี่สิบห้าบวกเจ็ด สองพันสามสิบสอง ทันนะตรงนี้ทันนะเจ็ดลบหยุดย้ายข้ามมาก็บวก มัน c ก็เท่ากับ สองพันสามสิบสองหารด้วยสี่ แอบทดนิดนึง สองพัน สามสิบสองส่วนสี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่แปดสามสิบสอง C คือห้าร้อยแปดครับ ตอบเลยครับข้อนี้ C คือห้าร้อยแปดครับ ถ้า เราไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่แม่นสมการตรงนี้นะ มืดไปหมดเลยใช้วิธีสุ่มเอาก็ได้นะครับสุ่มเอาก็ได้มาดูวิธีสุ่มเนี่ย ไอ้ไอ้สองพันห้าร้อยเนี่ย สองพันยี่สิบห้าเนี่ยมันหารด้วยสี่ลองหารด้วยสี่ดิ สี่ห้า ยี่สิบ สี่ หกยี่สิบสี่ ห้าร้อยหกกว่า นะ มันห้าร้อยหกกว่าลองดิ เอาลองถ้าตอนนี้ เรารู้ว่าไอ้ตัวบนเนี่ยมันจะน้อยกว่าตัวล่างอยู่เจ็ด นะ เอาลองห้าร้อยหก กว่า เอาลองไปห้าร้อยเจ็ดนะ ห้าร้อยเจ็ดตัวนี้ก็เป็นห้าร้อย ตัวนี้ก็เป็นห้าร้อยแปด ตัวนี้ก็เป็นห้าร้อยหกบวกกันได้สองพันยี่สิบห้าไหม บวกกันเนี่ยได้ ห้าร้อยบวกห้าร้อยหกบวกห้าร้อยเจ็ดบวกห้าร้อยแปดมันเท่ากับสองพันยี่สิบสามมันก็ไม่ใช่ ก็ลองใหม่ลองสุ่มใหม่ ลองสุ่มใหม่ ก็ลองเป็น C เป็นห้า ห้าร้อยเจ็ดไม่ได้ลอง C มันไม่ถึงอ่ะห้าพันยี่สิบสามมันไม่ถึงก็ละห้าพัน ลอง C เป็นห้าร้อยเจ็ดไม่ถึงนะขาดอยู่สองก็ C เป็นห้าร้อยแปด อันนี้ก็เป็นห้าร้อยหนึ่งน้อยหนึ่งอันนี้เป็นห้าร้อยเจ็ดเป็นนี้ห้าร้อยเก้า รวมกันเนี่ยห้าร้อยหนึ่ง บวกห้าร้อยเจ็ดบวก ห้าร้อยแปดบวกห้าร้อยเก้ามันเท่ากับสอง สองพันยี่สิบห้า อ๋อคราวนี้ ตอบ C เท่ากับห้าร้อยแปดถ้าเราไม่แม่นสมการเราใช้วิธีนี้ก็ได้ และดูสสวทเขาอยากจะให้เด็กใช้วิธีนี้ด้วยวิธีหลังเนี่ยเขาเรียกว่า เป็น hypothesis math คือสมมติฐานทางคณิตศาสตร์นะครับเป็นหลักของวิทยาศาสตร์ ข้อสิบสี่ครับ โอ้ข้อนี้ ถ้าไม่เคยทำอ่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์ก็จะยุ่งนิดหนึ่งมาดูนะ เอ บี ขนานกับ ซี ดี อ่ะไม่เป็นไร นะ O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม นะ เอ บี เอ บี ตัด เอ บี ตัดวงกลม O อ่าโอเคตัดวงกลมที่จุด E และ F ซี ดี จะตัดวงกลม O ที่จุด G กับ H โอเค แล้วก็มีสามสิบมุม F สามสิบมุม H สามสิบหกจงหาขนาดของมุม เอ อี จี เนี่ยหามุมแดงเนี่ย อืม เราก็มาดูกัน นักเรียนบางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เป็นเส้นตรงไหมอันนี้เก้าสิบไม่ใช่นะเขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นมุมฉากนะ ถ้าเขามาเป็นมุมฉากโอเคได้เขาไม่ได้กำหนดอย่าไปคิดเองเองอย่าไปมโนนะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเราลากมัน อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้กัน ถ้าเราลากเส้นสมานครับ ไอ้ขนาดเสมือนมันเนี่ย เนี่ยอีตรงนี้ก็ต้องสามสิบ อีตรงนี้ก็ต้องอันนี้เป็นมุมมุมตรงข้ามสามสิบหก อีตรงนี้ก็ต้องสามสิบหก อ้าว แล้วได้เนี่ยมุมเนี้ยรวมกันได้หกสิบหกถ้าเราลากเส้นนี้มาปุ๊บ มองให้เป็นตรงเนาะ แอดมินไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องเทคโนโลยี จะเห็นว่า โอ เอฟ กับ โอ เอช มันเป็น มันเท่ากันเพราะเป็นรัศมีของวงกลมเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ โอ เอฟ เอช เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วตรงนี้ก็ต้องเท่ากันครับ มุมในสามเหลี่ยมมันหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ อันนี้ไป หกสิบหก หกสิบหกก็เหลือหนึ่งร้อยสิบสี่ ใช่ไหม สามร้อยแปดสิบลบหกสิบหกเหลือสี่เหลือหนึ่งร้อยสิบสี่หารด้วยสองเท่ากับเจ็ดสิบสอง อืมห้าห้าห้าสิบเจ็ด โอเคเท่ากับห้าสิบเจ็ด อีตรงนี้ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้ก็ต้องห้าสิบเจ็ด อ่ะเราได้แล้ว หลักการข้อนี้มันใช้เรื่องสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาเป็นประโยชน์เยอะเลย นะครับแล้วเพราะว่ามันมี ต่างก็เป็นรัศมีของวงกลมอยู่ แล้วอันนี้ล่ะ อืม อันนี้ก็ยังเป็นหกสิบหกเพราะเป็นมุมตรงข้ามกัน อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ ก็เป็นห้าเจ็ด อีตรงนี้ก็เป็นห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็น ร้อยแปดสิบลบห้าสิบเจ็ด สาม ห้าลบเจ็ด ร้อยยี่สิบสามครับ ตอบเท่ากับ ร้อยยี่สิบสามครับเพราะว่ามันเป็นมุมตรงมุมตรงมันร้อยมันร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยยี่สิบสามนี่อันนี้ห้าเจ็ดห้าเจ็ด ก็เป็นต่อครับร้อยยี่สิบสามครับข้อนี้ มุม เอ อี จี เท่ากับร้อยยี่สิบสามครับ ข้อสิบห้าเป็น สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับแผนผังแผนผังนี้เจอเจอแทบทุกปีอย่างน้อยข้อหนึ่ง แผนผังการเดินทางไปโรงเรียนของของของภูมิใจเนี่ยเขาไปและกลับเลยนะ โดยขา ขากลับต้องแวะเยี่ยมคุณยายที่ไหนที่โรงพยาบาลใช้เวลาสามสิบนาทีเนาะ ไปโรงเรียนมาโรงเรียนขากลับจะแวะ เยี่ยมคุณยาย และซื้อของ ให้คุณแม่ที่ตลาดอีกสามสิบนาที ภูมิใจเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ภูมิใจใช้เวลาในการเดินทางไปกลับจากโรงเรียนทั้งหมดกี่นาที เราก็ต้องรู้ว่า ระยะทางบ้านจากจากบ้านภูมิใจนะไปโรงเรียนมันเท่าไหร่ อันนี้สามเซนเนาะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวจะมองไม่เห็น อันนี้แปด อันนี้ สี่จุดห้า อ้าว ไปแล้วกลับนะ เราก็มาดูว่ามารวมกัน สาม ขาไปเนาะ สามบวก หนึ่งจุดห้า บวกแปด บวก สี่จุดห้า มันเท่ากับ สิบเจ็ด เซน ในผังนะเป็น สิบเจ็ด เซน ไปกลับมาเท่ากัน ไปบวกกลับ ก็เท่ากับ สิบเจ็ด คูณสอง เท่ากับ สามสิบสี่ เซนติเมตร อ่ะ ถามว่าใช้เวลาไปกลับทั้งหมดกี่นาทีไอ้เวลามันก็คือเวลาที่ขี่รถ บวกเวลาที่แวะทำธุระอ่า เวลา ที่ภูมิใจ ใช้ในการเดินทางเนี่ยนะ แวะซื้อของด้วยเนี่ยเวลาทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ เวลาขี่รถ บวกด้วยทำธุระอะไรกัน บวกด้วยทำธุระอะไรกันซื้อ ซื้อของกลับเยี่ยมย่าเยี่ยมคุณยาย มาดูเวลาที่ขี่รถ มันตรงนี้ครับมันยากตรงเวลาที่ขี่รถเนี่ย ระยะทาง หาระยะทาง ระยะทางจากลุงบ้านไปโรงเรียนเนี่ยมันเท่ากับ สามสิบสี่ คูณห้าร้อย มันเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเมตร นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเมตร เป็นกิโลเมตรก็สิบเจ็ด เจ็ดกิโลเมตรแล้วเพราะ หนึ่งกิโลเมตรมีพันเมตร อ่ะเรารู้แล้วเดระยะทางไปกลับเนี่ยจากบ้าน บ้านภูมิใจเนี่ยไป ไปโรงเรียนมันเท่ากับสิบเจ็ดกิโลเมตร เราหาเวลา เขาบอกว่าการที่เป็นจักรยานอยากรู้สิ่งใดเอาสิ่งนั้นไว้ขวามือ นะครับโจทย์ข้อนี้บางทีเด็กบางคนอาจจะคิดเป็นเรื่องฟิสิกส์เลย เรื่อง S กับ วี ที อะไรพวกนี้ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ อยากรู้เวลาเอาเวลาไว้ขวามือ ระยะทาง หกสิบกิโลเมตรเนี่ย ใช้เวลา หกสิบนาที เพราะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีหกสิบนาที ถ้าระยะทางสิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาเท่าไหร่ก็หกสิบ คูณด้วยสิบเจ็ด หารด้วยหกสิบ เท่ากับสิบเจ็ดนาที เนี่ยตัวเลขง่ายไหมเขาเขาเขา มีใจจะให้เราคิดอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้น ภูมิใจใช้เวลาเดินทางไปกลับทั้งหมดก็เท่ากับ เยี่ยมคุณยายสามสิบนาทีซื้อของให้แม่สามสิบนาทีสามสิบบวกสามสิบบวกสิบเจ็ด เท่ากับหก เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดนาทีครับ จดถ่ายเป็นนาทีเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดนาทีตอบเลยครับ โอเคครับโชคดีในการสอบครับสวัสดีครับ